อันนี้ราด เขากินยังไงไม่รู้แหละแต่เอาราดไปอย่างเงี้ย ดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบายครับ เรามาจากอยุธยา ตอนนี้มาถึงนครชัยศรีในเวลา 16:56 น.ครับ มี FC ท่านหนึ่ง แนะนำมาบอกว่าอาจารย์มาแถวขุนแก้วแถวนครชัยศรีบ่อยๆอ่ะ ให้แวะ บ้านณัชชาหรือเปล่าบอกว่าบรรยากาศดีอาหารอร่อย เนี่ยเราเคยมานี่ไงที่ครูตั๊กบอกเรือนน้ำอลิสลาเนี่ยเราเคยเข้าไปนั่ง แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าไปอ่ะ เป็นเจ๊ซิน ร้านครัวเจ๊ซินแต่ป่านนี้คงปิดแล้วล่ะ ที่ผมไปทานอาหารไทย exclusive อร่อยอร่อย แต่ว่าอันนี้ตามที่ FC คอมเมนต์เข้ามานะฮะหลังจากดูบอกว่ามาแถวนี้บ่อยๆเนี่ยมีแห่งหนึ่ง ชื่อบ้านณัชชาเนี่ยใกล้จะถึงละ ให้ มานะแต่ผมมาจากอยุธยาแล้วนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แสงเริ่มน้อยแล้ว ใกล้จะถึงแล้วครับ เลี้ยวเข้าเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าเนี่ยไปครัวเจซิน เจซิม นี่ครับที่ FC แนะนำ บ้านณัชชา
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามถนนหมายเลข 3235
ที่จอดรถเยอะดี ขอเลี้ยวก่อนนะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยขุนแก้ว 13 และคุณจะถึงจุดหมาย มุ่งหน้าทางเหนือและเลี้ยวซ้าย
ถึงแล้ว เรากวักมือไปทางนู้นใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนหมายเลข 3235
เดี๋ยวจอดรถดีๆก่อนนะครับถึงแล้วครับ เรามาถึงแล้ว บ้านณัชชาเขาพามาตรงริมน้ำฮะแต่ว่าในสวนเขาก็มีแต่ว่าฝนมันจะตก ไปโดเดินช้าๆระวัง ระวังลื่นเดินช้าๆเดินช้าๆระวังลื่น เรามา ลงมาทานกันในแพครับ หนีฝนหนีฝน เอาโต๊ะนี้เหรอ ไม่เอาริมน้ำเหรอ เอาอย่างนี้ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบ ให้ดูบรรยากาศก่อนครับโดถอดแมส
ถอดแมส ของไว้
นี่ฮะ เพราะนั้นการตามที่ FC แนะนำมาก็สวยงามจริงๆ โดหวัดดีเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
พี่โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราจอดรถอยู่ด้านบนฮะแล้วก็เดินลงมาเขามีที่นั่งหลากหลายเนาะ เมื่อกี้เดินดูเดี๋ยวขากลับค่อยไปเดินดูนี่หนีฝน ฝนมันลงเม็ดพรำๆอ่ะ พาดูบรรยากาศก่อน คุณมาถ่ายรูปตรงนี้ไหม มาถ่ายรูปก่อนเราไม่ต้องรีบร้อน รถติด อ่ะมา วางไว้นั่นแหละนี่คุณ ถ่ายรูปกันตรงนี้กันมา เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกจะไม่ได้ถ่าย ตอนนี้เราอยู่บนแพนะฮะ นี่ ตรงนี้เหรอ แม่ลูกรักกัน แม่ลูกรักกันถ่ายรูปก่อนนี่บรรยากาศดี เห็น นู่นมองเห็นคุ้งน้ำ หนีเสียงเพลงด้วยใช่ไหม ข้างบนก็เพลงดัง มา นี่มุมนี้มีบ้านเรือนไทยด้วย
พี่โดให้ถ่ายคนเดียวก่อนนะ
แม่จะถ่ายคนเดียวอ่ะ
จะถ่ายใกล้ไม่เอาเอาไกลๆหน่อย
กลัวความจริง
ไม่ใช่ฉันจะเอาแบบวิวสวย
กลัว วิวสวยๆ สวยมากสวยมากอะโดไป
ๆมาพี่โดมา
ไปยืนตรงนี้ถ่ายสองคน ต้นนี้ก็สีหนึ่งเนี่ยต้นนู้นก็แสงจันทร์ใช่ป่ะ แสงจันทร์ใบด่างๆอ่ะ สวยงามให้เห็นน้ำหน่อย สวยมาก
ถ้าเอาต้นแดงๆนั่นนะ
ต้นแดงๆอีก <laughs> โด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 
เอาถ่ายคนเดียวนะ เดี๋ยวโดไปนั่งรอไป
อะโดไปนั่งโดไปนั่งรอโดไปนั่งรอ
นั่งรอ
วัยรุ่นวัยรุ่นหงุดหงิดวัยรุ่นหงุดหงิด แม่ถ่ายตรงนู้นตรงนี้ เรือมาพอดีเลยโดบอกเขาแข่งเรือ โอเคแล้วเดี๋ยวขอดูเรือก่อนอ่ะยืนตรงนี้
ตรงนี้เลยไหมเนี่ยเอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ถ่ายได้นี่เลย
โอเคป่ะ พอแล้วไปสั่งข้าวกินได้แล้ว พี่โดคือเรา ทานข้าวเช้าใช่ไหม ทานข้าวเช้าแล้วก็นี่เลยเย็นเลยอ่ะ ไม่ได้ทานกลางวันกันครับ มาดูซิเขามีเมนูอะไรบ้างครูตั๊กสั่ง เปิดเมนูนี้
อืม ครับ
เขา ใหญ่มากเลย
ของบัญชา
คุณลองมองหาห่อหมกอะผมอยากกินห่อหมก
ห่อหมก
อยากกินห่อหมกนะ
ตาม
ก่อนอื่นสั่งน้ำก่อนได้ไหม
นึกอยากกินห่อหมก
เมลอนปั่นจะกินเมลอนปั่น
มาแล้วครูตั๊กถ้ามาแถบนี้ครูตั๊กจะสั่งน้ำมะพร้าว
ใช่
มะพร้าวเป็นลูกเขามีแบบปั่นกับเป็นลูก ผมสั่งน้ำแตงโมแตงโมไม่หวาน มาดูบรรยากาศฝั่งนู้นกันครับเพื่อนๆตรงนู้นมองไปเห็นเขาทำ เขาเรียกว่านาบัวหรือเปล่าหรือว่าปลูกบัว บูชาพระเดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดู นู่นฮะบัว โอ้ ปลูกบัวดอกนะ แล้วก็มีบ้านเรือนไทย บ้านเรือนไทยกับ ฟ้าหม่นฝนกำลังจะมา ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินให้เพื่อนเห็น บรรยากาศของสายน้ำ ครูตั๊กสั่งมาก่อนเลย
ชอบ
แกงเลียง
สั่งผัก แกงเลียงกุ้งสดนะ
แกงเลียงหอมมาเลยครับ มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวนครชัยศรี
นครชัยศรี
พี่โอโดรอน้ำส้มอยู่
อ๋อ
สั่งของยากเลยน้ำส้มปั่นใช่ไหมไม่ปั่นน้ำส้มคั้น
น้ำส้มคั้น
น้ำส้มสด คุณเขาห้ามกินนะ
ทำไมอ่ะ
มันจะปากจัด
<laughs>
ใช่ไหม FC คอมเมนต์มาหน่อยสิเขาบอกว่านั่นเห็นไหม
กำลังหนังอุ้ย ไม่เป็นไร
<laughs> ลงตักพอดีเลย
หนังหมูอร่อย
เขาบอกว่า อะไรหนังหมูมะพร้าว
หนังมะพร้าวอร่อยค่ะ
มันเป็น อะไรมันเป็นหนังหมู
อืม น่าอร่อย
ได้แล้วพี่โดยิ้มแล้วน้ำส้มตัวเองมาแล้ว จะกินทั้งทีแม่ก็มาขัดจังหวะแม่จะถ่ายรูปอีกแล้ว กับข้าวที่นี่ก็เร็วมากครับ
ข้าวผัดต้มยำค่ะ
อันนี้ ข้าวผัดต้มยำเปลี่ยนพี่โดโด้มั่ง เคย จะกินแต่ข้าวผัดกะเพราบางทีสั่งมาแล้วก็ไม่กิน
ต้มยำ
โรตีแกงเขียวหวาน
นั่นก็ของพี่โดโด้ อุ้ยโรตีแกงเขียวหวานน่ากินอ่ะโรตีเขาแผ่นแบบ มาเป็นกรอบๆ โรตีแกงเขียวหวานอะไรอ่ะคือตักเขียวหวานไก่ป่ะ
เขียวหวานยอด เขียวหวานยอดมะพร้าว
มันเป็นไก่ใช่ไหม เป็นไก่ อ่ะเดี๋ยวมาชิมกัน
ใช่
นี่ฮะ ครูตั๊กทำเป็นอะไรนะ อะไรป้องกันยาพิษ ตักชิมอย่างละช้อนทุกอย่าง
อยู่เนาะ
อ่ะสรุปว่า
อืม
ชิมแล้วต้อง
อร่อยทุกอย่าง
รสชาติดี
อาหารรสชาติดีรสชาติแบบจัดจ้าน
อืม
มันแบบโบราณ อร่อยมาก
เยีย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวโดโด้รออะไรปลากระพง
อืม คุณโจ้สวัสดีค่ะ ได้ไหม
เดี๋ยวรอน้ำจะได้กินไปซดน้ำแกงไป
ๆมาข้าวไหม
โดทานเลย
มากับแกงใช่ไหม เขียวหวานกัน
มันไปปนกันจะไม่อร่อยหรือเปล่า
ไม่อะ
เดี๋ยวรอให้เขากินกับโรตีดีกว่าคุณหรือเอาโรตีลอยหน้าไปอ่ะให้
ไม่เขาจะทานอยู่
ลอยนะ
เอาแบบไหน
เขาจะทานข้าวผัดอยู่เนี่ย
กินข้าวผัดกับแกงเขียวหวานนะ
อ่าแกงเขียวหวาน
แล้วเขาก็อยากกินโรตีอ่ะเอาโรตีเข้าไปชิ้นหนึ่งให้เขาตัดสินใจเอา
ได้ แค่โรตีทานที่ได้ กินเลย
เย้
อ่า
เอาโรตีให้เขาไปชิ้นหนึ่งเผื่อเขาจะกินยังไงก็ มันกรอบๆอยู่อันนั้นกินเลย นะเห็นไหมวิธีการกินพี่โด
อืม ทานลูก
<laughs> กินโรตีเปล่าๆซะงั้น
อ่ะนี่แกงลูกแกง
ทานเลย
ทานอะไรลูก
เอาถ้วยน้ำปลาหนีหน่อยสิ เดี๋ยวหก ยังมีปลากระพงอีกอย่างฮะปลากระพงเขา
อืม
บอกใช้เวลาหน่อย15 นาที แต่ผมชอบไม่ชอบปลาทอดไง ชอบเป็นปลา
เพื่อนมาทานด้วยกันนะคะ FC ด้วยค่ะแกง ที่เราชอบแกงนี้นะคะเรียงต้มสุก น้ำที่เข้มข้นมาก
อืม
เลย
กระดาษวางไว้ข้างๆคุณ
พี่โตอ่ะ ก็จะอะไรแกงเขียวหวานก็ได้ด้วยอ่ะ อะไรด้วย อืม ร้อน อืม
จ้า
สดแกงเขียวหวานเลยพี่โด
อืม
กินกับโรตีเดี๋ยวลองทำท่าให้เขาดู <laughs> ไม่มีตัวอย่าง
โรตีเขากรอบ
อืม อืม
เราทำช้าๆทำช้าๆทำช้าๆ
อร่อย หัน
ก็มีห่อหมกอีกสิ
อร่อยมากเลย
ผมรอกินห่อหมกฮะอยากกินห่อหมก แต่แสดงว่าเขานึ่งใหม่ๆเนาะ
เดี๋ยว
นี่ แสดงว่าน้องเขาทำตามที่เราบอกว่า น้องบอกว่าประมาณ 15-20 นาทีแต่นี่ ไม่ถึง10 นาทีเลยมาแล้วอะแสดงว่าไปช่วยกันพัดตามพี่บอกใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> นี่สะใจหอม ซีอิ๊วมากครับ ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วที่ผมอยากทาน เหลือห่อหมกอีกอย่างหนึ่ง อ่ะ อันนี้เดี๋ยวรอเขามาจุดไฟ
อืม
คือยังไม่ต้องจุดตอนนี้ตอนนี้มันร้อนอยู่เดี๋ยวพอมันเริ่มจะเย็นก็จะให้เขามาจุดไฟฮะ ผมจะ ชิมอันนี้ก่อนเลย นี่ จะลองชิมอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้ราด เอาอันนี้ราด เขากินยังไงไม่รู้แหละแต่เอาราดไปอย่างเงี้ย กรอบๆเนี่ยแล้วก็ราดลงไป ยอดมะพร้าวใช่ไหมคุณ
ใช่
ยอดมะพร้าว ราดน้ำไปเยอะๆ นี่ครับมาแบบนี้เลยครับ นี่ ลองชิมกัน แบบนี้ ถ้าเป็นแขกเขาก็จะฉีกจิ้มฉีกจิ้มใช่ไหม นี่เราต้องกินเร็วๆเพราะมันจะได้กรอบ
ครับครับ
ได้กรอบ โรตี
สวัสดีครับ
ห่อหมกขนมถ้วยค่ะ
ห่อหมกขนมถ้วยมาแล้ว
ห่อหมก
นี่ นี่ ครูตั๊ก ห่อหมกขนมถ้วย มีปลา มีปลาหมึกมีกุ้ง วางไว้นี่ก่อนเนาะ
ครับ
ชิมนี้ให้เพื่อนๆดูก่อน
ครับ
รสชาติดีอ่ะนัวๆ
อืมเออ
ทีแรกผมกลัวเค็ม
ก่อนจากกัน
ไม่ชอบกินเค็มไก่นุ่มเลยฮะ
อืม ที่จะเบอร์ โอ้
ดูดิ เขาทำรสชาติให้เข้ากับ กินกับโรตีอ่ะมันลงตัว
อืม
นี่ครับห่อหมกห่อหมก ห่อหมกขนมถ้วย
อืมอร่อยมากนะ สุดยอดอร่อย
อันนั้นเป็นอะไร
ปลา
เป็นปลา
ปลากระพง
อืม
อร่อยมาก รสชาติกลมกล่อม
รสชาติกลมกล่อม กินให้หมด
จะติดถ้วยเลย
เป็นถ้วยๆไป
บอกว่าอร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม
รสชาติดี
ผมต้องกินกับข้าว เอาน้ำปลามาด้วย กินห่อหมกมันต้องมีน้ำปลา คุณอันนี้ปลาไหม ปลา
ไม่อันนี้ปลา
เนอะ
อัน
ปลาไหมเนี่ยปลา
ปลาใช่ไหมเป็นปลาหมึกกุ้ง
เนี่ยมาครับ หมกขนมถ้วย ลงเลยครับลงเลย นี่ ปลาเนี่ยปลา เนื้อปลา
ปลาใช่ไหม
นี่ กินโดยวิธีผมเนี่ย ต้องนี่เลยหยอดน้ำปลาแล้วก็ต้องมีพริก ต้องมีพริกด้วย
กินนะลูก
นี่ครับเพื่อนๆ มันต้อง ไม่รู้ผมกินผมชอบอย่างเงี้ยชอบคลุกๆอย่างเงี้ย คลุกข้าว ยิ่งข้าวร้อนๆนะ
กดไอ้
ข้าวร้อนๆ ปลากระพงนุ่มๆเลย นี่เขาคงจะ พอสั่งแล้วเขาก็นึ่งอ่ะ
เนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นอะไรคุณ นี่อะไรปลาหมึกเหรอ
คุณโจ้สวัสดีครับ
ปลากุ้งนะ ปลากุ้ง
ปลา
ปลากุ้ง
คน
อืม
เขามีเรือมาขายของเลยนะ
แข่งเรือ
นี่ไง
มีเรือมาขายของเดี๋ยวก่อนนะ
ไปถ่ายไหมเดี๋ยวรอกันนะคะ
เดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวไปดูรอแป๊บ
จ้า
อยากกินส้มโอพอดีเลย อยากกินคำนี้ก่อนเดี๋ยว จะไป ให้เพื่อนๆดูเขามาขายส้มโอ เห็นเขาโฆษณาส้มโอทับทิมสยามมานานแล้วอยากชิม กินคำนี้เดี๋ยวไปดู
ใช่ไหม
ซื้อส้มโอกันคุณตั๊ก
ใช่ไหมน้องบัส อืม
กุ้งแบบสดอ่ะ กุ้งแบบสดสดจริงๆ กุ้งสดหวานเลย
กุ้งเขาสดมาก
หวาน
มีปลาให้ทำบุญปล่อยก็มีนะคะ
มีเรือมาขาย
อะไรนะคะ
ปลาให้ทำบุญปล่อยค่ะเป็นปลาดุกหน้าเขียง
อ๋อ มีปลาให้ปล่อย
มีเหลือทับทิมสยามกระทงดีค่ะแล้วก็
ขายยังไงครับ
อันนี้ขายยังไงคะกล่องอะไรเนี่ย
แพ็คละ 100
อันนี้มีกรอบค่ะ
มี
อ๋อ
พี่
กล่องละ60 2 กล่อง100เลย
เอาผลไม้ให้คุณ
เป็นรสต้มซ่ามีใบมะกรูดมีหอมเจียวอะไรเงี้ย
เอาไอ้เนี่ยไอ้ส้มโออะไรที่แดงๆน่ะ
ทับทิมสยามไงแดง
ทับทิมสยาม
นั่นแหละแพ็คเท่า
ดังอยู่
ๆอืม
ไหร่คะ
แพ็คละ100ครับ มันครึ่งลูกครับ
อืม
แล้วลูกหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
ลูกละ 200
ลูกละ 200
อืม
ที่เป็นปอกอย่างเงี้ยแล้วก็มีทองดีใบละ100
อ๋อถ้าซื้อยกลูกไปใช่ไหม
ยกลูกปอกเองก็ได้ค่ะลูกละ100
อืม
มีกรอบเก็บได้นานไหม
ได้นานครับ
โอ้เก็บได้นานค่ะเพราะทำใหม่
ทานไม่หมดปิดปากให้สนิทเลย
ไหนขอดูหน่อย
เอาไว้ได้นานหอมค่ะคุณพี่
อืมเดี๋ยวดูทับทิมสยามหน่อยฮะ
ดังอีก
มีอะไรมั่งอะทับทิมสยามแล้วไอ้นี้เหมือนกันไหม
อันนี้จะเป็นทองดีครับ
อันนั้นทองดีค่ะ
ทองดีทำไมดูเยอะกว่า
มันลูกหนึ่งเต็มครับ
ลูกนึงเต็มร้านนั้น
ใช่ครับอันนี้ครึ่งลูกครับ
อันนั้นมันครึ่งลูก
ครึ่งลูกและราคาเป็นยังไงฮะอันนี้
อันนี้ราคามันจะต่ำกว่าทับทิมมันราคาสูง
จะกินทับทิมอ่ะคุณ
อ๋ออันนี้ ก็แล้วยันอันนี้เท่าไหร่
แพ็คละ100ครับ
เหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
มากแล้วฮะ
ข้าวหมากค่ะ3 ห่อ 50ค่ะห่อละ 20 3 ห่อ 50ค่ะ
อืม มาแล้ว นี่พายขายไปเรื่อยใช่ไหมฮะ
ขับไปเรื่อยทุก
นี่แม่น้ำอะไรนะฮะเนี่ย
ปลาที่ปล่อยเป็น
แม่น้ำท่าจีนค่ะ
ท่าจีน
ปลาอะไร
ค่ะ
ปลาที่ปล่อยเป็นปลาอะไร
เป็นปลาดุกค่ะ
ปลาดุกครับปลาดุกหน้าเขียงครับ
ให้ปล่อย
ขายเงี้ยขายมาแล้วพี่ ปลาดุกกินปลาดุกอยู่นะสิเลยปล่อยไม่ได้
อืม อ่า
นะครับ
นี่ทอนเท่าไหร่ 7 เนาะ
7 วันอะไรก็กิน
700
ครับผม
ได้อะไรเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะ
ในกระหันนะคะ
ป้าโอเค
โชคดีนะคะ
ไหนดูซิ300โอเค บอกแล้วพี่โดโด
โดไม่กิน
ไม่กินเอาเขียวหวานไปกินไหมเอาไหมเอาไหมเอาไปเอากินเขียวหวาน แล้วเดี๋ยวพี่โดโดก็กินปลานี่แล้วกันให้น้องเข้ามาจุดไฟ ห่อหมกพี่โดโดกินเป็นไหมล่ะถามดิเผื่อจะกิน
พี่ได้เอาห่อหมกไหม
เอาห่อหมกไหม
พี่ได้เอา
นี่ไม่กินพ่อกับแม่เอามาแบ่งกันข้าวผัดน้ำพริก ชอบเขียวหวานก็กินเขียวหวานไป เป็นไงข้าวผัดพี่โดไม่ทาน แต่อร่อยใช่ไหม พี่โดไม่คุ้นเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินอย่างอื่นเดี๋ยวพี่โดกินปลา ฝึกกินห่อหมกห่อหมกปลาหมึกกินไหม กินนี่ ชิม ฝึก ปลาหมึกเหนียวหน่อย
ไม่กินปลาหมึก
เอากุ้งเนี่ยพี่โดเขาชอบกินกุ้งไม่ใช่เหรอ เอากุ้งให้เขา
กินปลาหมึกก็เอาปลาหมึกไป
อืม
คุณตาขอชิมแกงเลียงหน่อย เอาน้ำนะมาพอละ เอาน้ำนะ ไม่เอากุ้งไม่เอากุ้งเอาบวบมา มาแล้ว
แกงอะไรก็อร่อย
อร่อยใช่ไหมถูกปาก
ปาก
โดอ่ะนี่กินนี่อันนี้กินกุ้ง
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาแล้วพอแล้วค่ะ
ไม่เอาละเดี๋ยวกินปลา แม่ดูเอาตรงเนื้อไม่มีก้าง
อืม
พี่โดจะกินปลาแล้วครับ
ขับรถ โอเค
น้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่นี่
อืม
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโดโดเอาแบ่งอย่ากินทั้งก้อน
ขับ
ตักตัก
โดตัด
ตักตัก
ตัด
อืม
เออ
ปลากระพงเป่าก่อนนะ
ปลาช่อนผักรวมปลากระพงชะอมกุ้ง อ๋อจะเป็นพวกผักรวมปลาอย่างอื่นนะคะปลาเนื้ออ่อนปลาช่อน
กินปลาไปไม่อ้วน
มองถึง
กินต้มยำกินแกงส้มมา
ไม่ดังปะ
บ่อยละเปลี่ยนมาเป็น นึ่งซีอิ๊วบ้าง
อืม
วิทน้ำก่อนนะเดี๋ยวน้ำมันหก
เรา
มีขิงอ่ะอยากกินพวกขิงพวกอะไรเนี่ยเนื้อตรงนี้อร่อย
ดู ไปดู
เนื้อสาย
ท้องลากทรายเนื้อท้องชอบ แต่พี่โดกินเนื้อเต็มๆไปเลย
คุณไปหาปะ
อืม
ในจังหวัด
เนื้อ
อืม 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 เออ
ชิมน้ำซุปเขาก่อน
จ้ะ
หอมน้ำมันงา หอมขิงกับน้ำมันงา เอาซีฟู้ดลงเลยครับ
อืม อืม
ท้องลากทราย นุ่ม
คุณไปหา อืม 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 เออ
กินปลากัน
กินน้ำยามันกูกล้าม
เพิ่งกลับจากเชียงใหม่ก็ยังมาเวียงกุมกามอีก ไปอยู่ลำพูนได้2 วันเป็นไงร้อง กลับบ้านเรายัง แต่พอมานี่ปุ๊บ
ไปเชียงใหม่
นี่มาอยุธยาแล้วมาอยุธยาแล้วตอนนี้ เริ่มอีกแล้ว หาโปรแกรมท่องเที่ยวพี่โด เราเอาก้างตรงกลางออกฮะ พี่โดกินเลย กินปลากินปลา
ก็เดี๋ยวนะตุ่มผม
อิ่มแล้วครับ เรียกเขามาเก็บตังค์ อิ่มแล้วกลับแล้วครับ เราเดินหนีเสียงเพลงครับพอพระอาทิตย์ตกดินเขาก็มีบรรยากาศ ดนตรีกีตาร์โฟกซองนะครับเพลงไพเราะ งั้น อร่อยเนาะกลับบ้านได้
ฝากกดไลค์
ของฝากเต็มมือเลยครูตั๊ก
ฝาก
พี่โดพูดเบาๆครับ
พูดเบาๆพูดเบาๆเดี๋ยวดอกได้ป่ะ ฝากกดอะไร
เป็นกำลังใจให้น้องโดโด้ด้วยนะครับ
ฝากกดอะไรกดไลค์กดแชร์เดินโดโด้มาด้วยนะครับเดี๋ยวไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ